มาผ่อแหมเรื่องนึ่ง เรื่องของสุขภาพเจ้า คุณอุ้ยชอบกิ๋นรสชาติอะหยังมากตี้สุด
แต๊ๆ ก็คือมักรสหวาน
รสหวาน
รสหวาน รสหวาน
ออดท่อหวานนี่ก็นักอะละเน่อ ข้าเจ้านี่มักเก็ม
เป๋นไดล่ะครับ
ออดท่อ สอง หลายโรคเลยนะ
อยู่ตวยกั๋นนี่ครบทุกโรคแล้วนะ
ครบทุกโรคเลย
ครบทุกโรคนะ
คุณผู้ชมมาผ่อเรื่องกั๋นนี่ก่อนนะเจ้า อาหารอะหยังตี้จะลดความเสี่ยง บ่หื้อเป๋นโรคหลอดเลือดสมอง มันมีตึงอาหารตี้จ้วยลดความเสี่ยงกับอาหารตี้จ้วยเพิ่มความเสี่ยง
ครับ
ไปผ่อรายละเอียดอาหารตี้เพิ่มความเสี่ยงกั๋นก่อน อาหารตี้มันมีรสเก็ม พวกเกลือโซเดียมนะเจ้า ปรุงอาหารแบบเก็มๆ รสจัด ก็จะเสี่ยงนะเจ้า
ครับ
ในส่วนของก๋านเป๋นโรคหลอดเลือดสมอง ร้อยละ 20 ถึงร้อยละ 80 กั๋นเน่อ
ป๊าดโธ่
อาหารจ๋ำพวกจิ๊นแดง
โอ้โห
จิ๊นหมู จิ๊นงัว จิ๊นแกะก็มีนะ
หมูกระทะอี้เนาะ
ถ้าเหมาะนะเจ้า เหมาะขนาด จะอัน ถ้ากิ๋นเป๋นประจ๋ำเนี่ย เพิ่มความเสี่ยงเป๋นโรคหลอดเลือดสมองร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 นะเจ้า
ครับ
อาหารตี้น้ำตาลสูง หื้อพลังงานสูงก็เสี่ยงเหมือนกั๋น มีอาหารอย่างพ่อง ข้าวนึ่ง ผัดทอด
ป๊าดโธ่
กิ๋นกู้เจ๊า
มักขนาด
ขนมปัง ขนมหวาน โอ้โห เพิ่มความเสี่ยงร้อยละ 19 เจ้า อาหารตี้อุดมไปด้วยไขมันอิ่มตั๋ว บางเตื้อเฮากิ๋นแล้วเฮาบ่ฮู้ตั๋ว มีอะหยังพ่อง ของทอด
เนาะ เรียบร้อย
พวกเนย พวกครีม พวกขนมเบเกอรี่ ตึงหมด เฮาห้าวหมดเนาะ
โอ้ ตี้อู้มานี่คือมักทุกอย่าง
อ่ะ มักหมด อ้อ
มักหมดนะ
แผวเครื่องใน เหมาะ
เรียบร้อยนะครับ
ของหวาน แหมของหวานบ้านเฮาก็ซ้ำล้ำกู้อย่างเลย
โอ้โห
อันนี้คืออาหารเพิ่มความเสี่ยง คุณผู้ชม
ฟังละ โอ้ จะกิ๋นอย่างใด
จะกิ๋นอะหยังนี่ บ่าเดี่ยวนี้ เพราะทุกอย่างตี้ว่ามานี่มันเสี่ยงแล้วเฮามักหมด
ครับ
แล้วมาผ่อแล้วอาหารตี้จ้วยลดความเสี่ยงนะเจ้า ถ้าเฮากิ๋นประเภทตี้ว่าเพิ่มความเสี่ยงแล้ว เฮาลองมาผ่อแล้วว่าลดความเสี่ยงมีอะหยังพ่อง
ครับ
อาหารจ๋ำพวกแมกนีเซียม แมกนีเซียมคืออะหยังวะ ไอ้หนองงนะเจ้า
อู้เข้าใจ๋ง่ายๆ
ก็คือผักใบสีเขียว
ครับ
เป๋นหมู่ถั่ว
ครับ
หมู่อัลมอนด์ หมู่ธัญพืช อย่างเงี้ยเจ้ากิ๋นเข้าไปก็จะจ้วยลดความเสี่ยงได้
ครับ
อาหารจ๋ำพวกโพแทสเซียม
ครับ
มีอย่างพ่อง ผักผลไม้เหมือนกั๋นเจ้า ผลิตภัณฑ์ตี้เป๋นนมอย่างเงี้ย นมงัวอย่างอี้ก็ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วก็จิ๊นตี้กิ๋นแล้วปลอดภัย แล้วก็เลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บน้อยตี้สุดก็คือปลานะเจ้า กิ๋นป๋าเป๋นประจ๋ำเนี่ยจะจ้วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองได้ร้อยละ 10 เน่อ
โอ้ น่าสนใจครับอันนี้
รวมไปถึง อาหารนะเจ้า ตี้มีวิตามิน B6 และ B12 ก็จะมีเนื้อสัตว์เป๋นป๋า เป๋นไข่ เป๋นตับ เมล็ดธัญพืช แล้วก็กล้วย
อันนี้บางเตื้อฟังแล้วจะตกใจ๋ว่า โอ้ อะหยังกิ๋นก็เสี่ยงไปหมดเลย แล้วจะเยียะอย่างใดดี อู้แต๊ๆ นะครับ ในอาหารทุกอย่างเนี่ยมันจะมีตึงเสี่ยงแล้วก็บ่เสี่ยงอยู่ตวยกั๋นเนาะ เนี่ยหลักๆ เลยเนี่ยก็คือไปลดเรื่องความเค็ม
แม่น
อย่าจะไปปรุงนักนะครับ เวลาบางเตื้อเนี่ยผมไปกิ๋นข้าวหัน บางคนได้ก๋วยเตี๋ยวมาปั๊บ ใส่ก่อนเลย ปุ๊บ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  โอ้ ยังบ่ได้จิมเตื้อ
จิมก่อน
เออ นะครับ
ชิมก่อนปรุง อันนี้คือคำเตือนจากแม่ค้า เพราะว่าเราฮ้าวเข้าไปในหม้อก๋วยเตี๋ยว เต็มที่แล้ว
นะครับ
คุณผู้ชม แต๊นะ
แต๊ครับ แต๊
แล้วก็ระวังพริกเผ็ดนี่นะ คุณผู้ชม
พริกเผ็ดนะ
พริกเผ็ดนี่นะคุณผู้ชมจะไปดีดใส่นัก
ครับ
เรียบร้อย คุณผู้ชมก่อยๆ ใส่ ก๊นไปจิ้มไปมันบ่เผ็ด ใส่ทำไม เอ๊ะ แต่ว่าเรื่องของหวาน มัน เค็ม รสจัดๆ ต้องลดลงเพื่อสุขภาพที่ดีและอายุที่ยืนยาว
ค่อยๆ ลดก็ได้ บางเตื้อมันหักดิบบ่ได้ จากเดิมเนี่ยใส่น้ำปลา 2 จ๊อน จ๊อนเกิ่ง เดือนหน้าก็เหลือจ๊อนเดียว
แม่น
ลดไปเรื่อยๆ มันตึงดีครับ
ถ้าหักดิบเนี่ย เฮากิ๋นเตื้อแรก เฮาจะว่า มันยังบ่จ๋างแจ๊ะแหละ จะอี้นี่ เยียะกับข้าวบ่ลำหอ
ต้องใส่เพิ่ม ใส่เพิ่ม
ใส่เพิ่มติ๊กๆ
หนักเหลือเก่า
เพราะฉะนั้นเฮาต้องก่อยๆ ลดลงมานะเจ้า เดี๋ยวสุขภาพไตเฮาจะบ่ดีนะ
มันจะบ่ดีนะครับ
รวมไปถึงหลอดเลือดในสมอง
มันจะเป๋นหลายโรคเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะครับ
แม่นเจ้า